คนคนนี้เป็นคนที่ชัดเจนตรงไปตรงมา เป็นคนที่คิดมาก มีพลังงานของความเครียด เคยผ่านเรื่องราวต่างๆมามากมาย ทำงานหนักมาก เคยต่อสู้ดิ้นรนนะคะ ในชีวิตค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ หรืออาจจะเป็นคนในความคิดของคุณก็ได้ หรือที่ผ่านมาเขาอาจจะเป็นคนที่ทำให้คุณรอคอย ทำให้คุณเหนื่อยนะคะ Judgment เป็นคนที่อาจจะมีการสื่อสารพูดคุยกันบ้างแล้วนะคะ ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ย มันเป็นความสัมพันธ์ที่เหนื่อยเนี่ย เรารู้สึกว่าน่าจะเป็นคนในใจของคุณ คนที่คุณชอบ คนที่คุณรัก หรืออาจจะเป็นแฟนของคุณ หรือแม้กระทั่งแฟนเก่านะคะ คนเก่าๆก็ได้เช่นกัน คนที่คุณทะเลาะกัน คนที่มีปัญหากันนะคะ งอนกันอยู่นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่ทำงาน หรือเคยเป็นคู่แข่งกันนะคะ หรือมีช่วงเวลาหนึ่งที่อาจจะไม่ได้พูดคุยกัน หรือดูเหมือนจะไม่ถูกกันนะคะ คุณอาจจะคิดว่าคนคนนี้ไม่มีทางเป็นไปได้แน่ๆนะคะ แต่อยู่ๆนะคะ แต่อยู่ๆอะไรที่มันเป็นไปไม่ได้ มันกลับเป็นไปได้นะคะ เพราะอะไร เพราะว่าโชคชะตาของคุณนะคะ โดดเด่นขึ้นมา และเขาเนี่ยก็เป็นคนที่ช่วยทำให้คุณมีความโดดเด่น ช่วยแก้ปัญหา ช่วยทำให้คุณเนี่ยค่ะ มีความสุขมากขึ้น หรือพ้นจากปัญหาความเครียดนะคะ เขาจะเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูคุณ มาดูแลคุณนะคะ มาเกื้อกูลหรือมาช่วยให้คุณพ้นจากปัญหาที่คุณมีอยู่นะคะ เขาจะช่วยให้คุณเนี่ยหาค้นพบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเอง อาชีพการงาน หรือค้นพบความสำเร็จนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่คุณเคยปิดกั้นเขา เขาเคยปิดกั้นคุณ หรือว่าถ้าคุณเจอเขาแล้ว หรือเจอคนคนนี้แล้ว เราไม่อยากให้คุณปิดกั้นนะ เราอยากให้คุณลองเปิดใจ เผื่อคุณจะได้โอกาสดีๆ ได้เจอคนดีๆนะคะ อย่าเพิ่งรีบปิดโอกาส ลองเปิดใจดูก่อนนะคะ เพราะเขาเนี่ยจะมาดูแลคุณ มาช่วยเหลือคุณนะคะ มาใส่ใจคุณนะคะ แล้วก็มาทำให้คุณเนี่ย ประสบความสำเร็จนะ